สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวแห่งบาปและบุญ เรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่หลงไหลในกิเลสตัณหา ใช้ความงามเป็นอาวุธล่อลวงผู้ทรงศีล แต่หารู้หรือไม่ กรรมที่เธอก่อขึ้นนั้น จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามชีวิตเธอไว้ในความทุกข์ทรมาน เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางท้องนาสีเขียวขจี และวัดเก่าแก่ที่เป็นที่พึ่งทางใจของผู้คน ณ หมู่บ้านทุ่งทอง หมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดอยุธยา ภาคกลางของไทย บ้านเรือนไม้ ยกพื้นสูงเรียงรายตามคันนาเขียวขจี ผู้คนที่มีชีวิตเรียบง่าย ทำนา ปลูกข้าว และพึ่งพาวัด วัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 200 ปี เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน สีกาฝ้าย หรือฝ้าย หญิงสาววัย 25 ปี เป็นลูกสาวคนเล็กของนายบุญส่งและนางคำป้อ เจ้าของที่นากว่า 50 ไร่ ฐานะครอบครัวฝ้ายจึงค่อนข้างดีในหมู่บ้าน เธอมีใบหน้าหวานหยาดเยิ้ม ผิวขาวผ่องดุจหยก ดวงตากลมโต ราวลูกมะปรางสุก ปากแดงระเรื่อ และผมยาวสวยดำขลับ เธอมักสวมผ้าถุงลายดอกสีสด แต่งกายงดงามเกินหญิงสาวทั่วไปในหมู่บ้าน ฝ้ายรู้ตัวดีว่าเธอสวย และความสวยนั้นทำให้เธอได้เปรียบทุกอย่าง เธอเคยล่อลวงลูกชายเศรษฐีในตัวจังหวัดให้ซื้อสร้อยทองให้ เธอเคยทำตัวให้หนุ่มในหมู่บ้านต้องตีกันเพื่อแย่งชิงเธอ แต่สำหรับฝ้ายมันง่ายเกินไป ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมักนั่งพูดกันในที่ศาลาวัด สาวฝ้ายน่ะมันงามจริง แต่ใจนางร้ายลึกเหลือเกิน ข้าสงสารนายบุญส่งจริงๆ ที่มีลูกสาวอย่างนี้ ตาแช่มก็ได้พูดเสริมนางแจ่ม นางเหมือนงูพิษที่ซ่อนพิษไว้ในดอกไม้ ข้าบอกไว้เลย วันหนึ่งนางต้องเจอบทเรียนหนักแน่ ฝ้ายได้ยินคำนินทาเหล่านั้น แต่เธอไม่สนใจ เธอกลับหัวเราะเยาะในใจ คนแก่พวกนี้อิจฉาข้าต่างหาก ข้ามีทุกอย่างที่พวกมันฝันถึง ความงาม ความร่ำรวย และอำนาจเหนือใจคน แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของฝ้ายก็เปลี่ยนไป เมื่อพระกิตติภพเดินทางมาถึงวัดสุทธาวาส พระกิตติภพอายุ 28 ปี เป็นพระหนุ่มจากเมืองกรุง เดิมชื่อนายกิตติ ลูกชายคนโตของครอบครัวขายผ้าในตลาดปากน้ำ เขามีฐานะดีตั้งแต่เด็ก แต่เมื่ออายุ 20 ปี พ่อของเขาล้มป่วยและเสียชีวิต กิตติจึงตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศล และตั้งใจศึกษาพระธรรมอย่างจริงจัง เขามีรูปร่างสูงสง่า ผิวขาวสะอาดราวผ้าไหม ในตาคมกริบ แต่แฝงด้วยความเมตตา เสียงของเขานุ่มลึก ดังกังวานเมื่อสวดมนต์ พระกิตติภพย้ายมาจำพรรษาที่วัดสุทธาวาส ชาวบ้านต่างตื่นเต้น เพราะนานทีจะมีพระหนุ่มรูปงามเช่นนี้มาอยู่ที่หมู่บ้านทุ่งทอง ทุกเช้าเมื่อท่านเดินบิณฑบาต สายตาของหญิงสาวในหมู่บ้านจะจับจ้องที่ท่าน บางคนถึงกับแอบกระซิบกัน หล่อเหลือเกิน เห็นแล้วก็ทำให้ใจสั่นไปหมด ถ้าท่านไม่บวชนะ ข้าจะขอเป็นเมียท่านแน่ๆ ฝ้ายเห็นพระกิตติภพครั้งแรก ขณะนั่งเกวียนกลับมาจากนา เธอหยุดมองท่านนิ่ง ใจเต้นแรงราวกลองสะบัดชัย ทำให้ฝ้ายนั่งคิดในใจว่า คนอะไรจะหล่อปานนี้ แม้แต่ชายที่ข้าเคยเจอก็ยังสู้ไม่ได้ ต่อให้บวชเป็นพระ ข้าก็จะทำให้ท่านยอมเป็นของข้าให้ได้ ตั้งแต่วันนั้น ฝ้ายเริ่มหมกมุ่นกับพระกิตติภพ เธอเลิกสนใจหนุ่มคนอื่น และเริ่มวางแผนการล่อลวง ฝ้ายเริ่มต้นด้วยการทำตัวเป็นสีกาดี เธอตื่นแต่เช้า แต่งตัวงดงามด้วยผ้าถุงสีแดงเข้มลายดอกพิกุล ห่มสบายสีครีมอ่อน และทัดดอกมะลิที่ข้างหู เธอถือปิ่นโตที่เตรียมอาหารคาวหวานไปถวายพระกิตติภพทุกวัน วันแรก เธอยื่นปิ่นโตให้ท่านด้วยรอยยิ้มหวาน กราบนมัสการเจ้าค่ะ พระคุณเจ้า ฉันตั้งใจทำแกงส้มปลากระบอกกับน้ำพริกกะปิเจ้าค่ะ ชาวบ้านบอกว่า พระคุณเจ้าชอบอาหารรสจัด ฝ้ายเลยอยากถวายให้ท่านได้ชิมฝีมือ พระกิติภพรับปิ่นโตด้วยสีหน้าเรียบเฉย ขอบใจโยม โยมทำบุญด้วยศรัทธาก็เป็นกุศลแล้ว อาตมาจะฉันตามสมควร ขอให้โยมเจริญในธรรม ฝ้ายยิ้มมุมปาก เธอเริ่มรู้สึกท้าทายมากขึ้น เมื่อเห็นท่านไม่หวั่นไหว เธอเริ่มเพิ่มเล่ห์เหลี่ยมเข้าไปอีก วันต่อมา เธอสวมผ้าถุงบางจนเห็นเรือนร่างอ่อนแอน เธอแกล้งทำปิ่นโตหล่น แล้วก้มลงเก็บช้าๆ เพื่อให้พระกิติภพเห็นความงามของเธอ โอ๊ย พระคุณท่าน ฝ้ายขอโทษเจ้าค่ะ มือลื่นไปหน่อย พระกิติภพหลบสายตา และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โยม ระวังตัวให้ดี อย่าให้สิ่งของศักดิ์สิทธิ์ตกหล่น และจงแต่งกายให้เหมาะสมเมื่อมาวัด ฝ้ายกลับบ้านด้วยความโกรธปนท้าทาย เธอคิดในใจว่า ท่านจะทำตัวสูงส่งไปถึงไหน ข้าก็จะทำให้ท่านยอมแพ้ให้ได้ หลายเดือนผ่านไป ฝ้ายเริ่มโจ่งแจ้งขึ้น เธอเขียนจดหมายด้วยลายมือสวยงาม ฝากเด็กในหมู่บ้านไปส่งที่กุฏิของพระกิติภพ กราบพระคุณเจ้าที่เคารพ ฝ้ายรู้สึกถึงความผูกพันในใจ เมื่อเห็นพระคุณเจ้า ทุกคืนฝ้ายนอนไม่หลับ คิดถึงแต่รอยยิ้มและน้ำเสียงของท่าน หากท่านรู้สึกเช่นเดียวกัน โปรดมาพบฝ้ายที่ศาลาท่าน้ำ คืนวันเพ็ญนี้ ฝ้ายจะรอ พระกิติภพเปิดจดหมายอ่านด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ท่านหยิบตะเกียงจุดไฟแล้วเผาจดหมายทิ้งทันที กิเลสของโยมผู้นี้หนักหนานัก อาตมาจะต้องระวังตัวให้มากขึ้น แม่ชีพุทธซ้อน แม่ชีวัย60 ปี ผู้ดูแลวัดมานาน เห็นฝ้ายเดินวนเวียนใกล้กุฏิหลายครั้ง จึงเรียกฝ้ายมาคุย ฝ้าย เจ้าจะทำอะไรกันแน่น่ะ ข้าเห็นเจ้ามานานแล้วนะ แต่งตัวยั่วยวน ถือปิ่นโตมาทุกวัน เจ้าคิดล่อลวงพระกิติภพใช่หรือเปล่า แม่ชีจะกลัวอะไรนักหนา พระก็คน มีเลือดเนื้อเหมือนกัน ข้าแค่อยากพิสูจน์ว่าท่านจะทนได้สักแค่ไหน น้ำเสียงของฝ้ายเยาะเย้ยและหัวเราะ แม่ชีพุทธสอนได้แต่ถอนหายใจ ฝ้าย อย่าเล่นกับไฟเลยลูก พระสงฆ์คือเนื้อนาบุญ ศีลของท่านคือเกราะป้องกัน ถ้าเจ้าทำลายเกราะนั้น กรรมจะตามสนองเจ้าไม่เหลือดีแน่ ฝ้ายไม่ฟัง เธอเดินจากไปด้วยรอยยิ้มมั่นใจ คืนวันเพ็ญ ฝ้ายตัดสินใจลงมือเต็มที่ เธอสวมชุดผ้าถุงบางเบาสีขาว แกล้งวิ่งมาที่กุฏิของพระกิตติภพด้วยท่าทางตื่นตระหนก พระคุณเจ้า ช่วยฝ้ายด้วยเจ้าค่ะ มีชายฉกรรจ์ตามฝ้ายมา ฝ้ายกลัวเหลือเกิน หนีมาจนถึงเนี่ย ขอท่านเมตตาให้ฝ้ายพักพิงสักคืนเถิดเจ้าค่ะ พระกิตติภพเปิดประตูออกมาเห็นฝ้ายตัวสั่นน้ำตาไหล เขาสงสาร แต่ก็ระวังตัว โยม อาตมาจะช่วย แต่ขอให้โยมนั่งที่ชานกุฏิ อย่าเข้ามาข้างใน รอจนเช้า อาตมาจะพาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ฝ้ายแกล้งสะอื้นหนักขึ้น พยายามเข้าใกล้ท่าน พระคุณเจ้า ฝ้ายกลัวเหลือเกินเจ้าค่ะ ขอเข้าไปนั่งข้างในสักครู่เถิดเจ้าค่ะ ขณะนั้น เจ้าอาวาส ครูธรรมานุวัตรวัย70 ปี เดินตรวจวัดตามปกติ ท่านเห็นฝ้ายยืนเกาะชายจีวรของพระกิตติภพ ท่านตวาดลั่น สีกาฝ้าย เจ้ากล้าดียังไง มาล่อลวงพระในกุฏิเช่นนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่านี่มันบาปหนัก กรรมนี้จะตามตีเจ้าไปไม่จบสิ้น ฝ้ายตกใจตัวสั่น เธอรีบวิ่งหนีออกจากวัดไปในความมืด เหตุการณ์นั้นแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ฝ้ายกลายเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน แม้แต่พ่อแม่ของเธอก็อับอายจนไม่กล้าออกนอกบ้าน ฝ้าย ลูกทำไมถึงทำแบบนี้ แม่เลี้ยงลูกมาดีทุกอย่าง ทำไมลูกถึงได้ใจร้ายกับพระสงฆ์ และยังทำให้พ่อแม่อับอายขายขี้หน้าอีก แม่ไม่ต้องมายุ่ง ข้าจะใช้ชีวิตของข้าแบบนี้ ไม่นาน ฝ้ายได้พบชายหนุ่มชื่อนายแดง ลูกชายเจ้าของโรงสีข้าวในหมู่บ้านข้างเคียง เขาหล่อเหลาแต่เจ้าชู้และเกเร ฝ้ายหลงรักเขาและย้ายไปอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตของเธอกลายเป็นนรก นายแดงติดเหล้าทุบตีเธอทุกคืนเมื่อเมา แกมันผู้หญิงต่ำช้า คิดจะล่อพระได้ยังไง วันนี้ข้าจะทำให้แกเจ็บให้เข็ด ฝ้ายร้องไห้ทุกคืน เธอมองขึ้นฟ้า พระคุณเจ้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าขออโหสิกรรมด้วยเถิดเจ้าค่ะ วันหนึ่ง ฝ้ายหนีจากนายแดงกลับมาที่วัด เธอผอมซูบ ผมเผ้ากระเซิง เธอคลานเข้ามากราบพระกิตติภพ พระคุณเจ้า ฝ้ายสำนึกผิดแล้ว โปรดเมตตา อโหสิกรรมให้ฝ้ายเถิดเจ้าค่ะ โยม กรรมที่เกิดขึ้น โยมต้องรับผิดชอบเอง อาตมาให้อภัยในส่วนของอาตมา แต่โยมต้องชดใช้ด้วยการทำความดี ใช้ชีวิตที่เหลือสร้างบุญสร้างกุศลเถิด ฝ้ายตัดสินใจบวชชีอยู่ที่วัดสุทธาวาส เธอตื่นเช้ากวาดลานวัด ช่วยงานวัดทุกอย่างเพื่อชดใช้กรรม ธรรมะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การล่อลวงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญเป็นบาปนัก ผลกรรมย่อมตามสนองไม่ช้าก็เร็ว จงอย่าประมาทในกิเลส อย่าหลงในรูป รส กลิ่น เสียง เพราะสิ่งเหล่านี้คือกับดักแห่งทุกข์ สีกาฝ้ายได้เรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยตัวของเธอเอง และท่านผู้ฟังล่ะคะ จะนำไปเป็นข้อคิดหรือไม่ ผลกรรมไม่มีใครหนีพ้น จงจำไว้ให้เป็นบทเรียน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า